เด้อ สิมารีวิวรสชาติอันส้มบักแตงเนาะจ้ะเนาะ กับอันผัดหมี่สามสหายเด้อจ้ะบัดนี้เด้อ โอ้ย หาหม่องวางก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เสียงดังแน่เด้อจ้ะ นี่ผัดหมี่สามสหายเนาะจ้ะเนาะ ของบุ๋มกับส้มบักแตงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่จ้ะ มาซดนำกันเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
มาหำตากล้องเนาะ
ผัดหมี่เนี่ยแซ่บแซ่บเลยจ้ะ เข้ากับส้มบักแตงเลยพี่น้องเอ้ย
กินต้องปลาเขากินกับซุป
จังย้ายสุดขี้มูก เห็นคักบ่ บ่ค่อยเห็นหน้า นี่บ่เห็นหน้ากันเลยเนาะ สุดยอด สุดยอดพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้น ส้มบักแตง ผัดหมี่สามสหาย กล้องเข้ามาให้นะ
โอ้
เอ้า มีย่อยแล้วบัดนี้ ข้าวจ้ำลงกันนั่น เดี๋ยวสิสวายท้องเนาะ ข้าวจ้ำส้มบักแตงก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ลุงผิด <laughs> นั่งอยู่เขาก็
ข้าวจ้ำน้ำบักแตงพี่น้องเอ้ยบัดน่ะ แบบ
ตำบิ ตำบิ
หมี่ย่อยพี่น้อง ยายเบิดหมี่สองถ้วยแล้วจ้ะ นี่เขาเห็น เสียงสืบขี้มูกกึดๆเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย บุ๋มก็เริ่มแสบขอบปากแล้วเนาะ ส้มบักแตงนี่ ใส่พริกส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ ลาวก็เผ็ดเติบเลยจ้ะบักแตง
ลูกยี่ เงานอน เข้ากล้องของเขาติ
ข้างหลังเด้อ <laughs> เบิ่งข้างหลังบุ๋มจ้า เบิ่งข้างหลังบุ๋ม <laughs> ลาวซื้อกระต่ายเนาะจ้ะเนาะ มานั่งเฝ้า เฝ้าไปเฝ้ามาเหงานอนพี่น้องเอ้ย พอนั่งสะงกสะง่ายแล้ว เอา หยุด หยุด บัดนี้หยุด โอ้ย งวย งวยตึ้ม <laughs> พลิกให้เบิ่งลาวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่จ้ะ เอางวยอีกแล้วบ่พี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังเอางวยซ้ายงวยขวา เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย งวยตึ้ม โอ้ย ทั้งหิวนอนทั้งอยากมานั่งเฝ้าเนาะจ้ะเนาะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ส้มบักแตง เมนูตำส้มนี่ กินคาบใดก็แซ่บคาบนั้นเนาะจ้ะเนาะ
กินน้ำเพราะกินสะอึกตับตับ
เสียดายบ่มีกากหมูมื้อนี้จ้ะ ซั่นได้กากหมูมาหยำกล่อมๆเลยพี่น้องเอ้ย หมดแล้วจ้ะ ส้มบักแตงบุ๋มบัดน่ะ เหลือแต่บักขี้เขีย ผัดหมี่สามสหายแล้วบัดน่ะ แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบุ๋มบ่ใส่ชูรสเด้อจ้ะ เพราะว่าบุ๋มใส่รสดีแทนแล้ว
มีไข่น้ำพร้อม
บ่ได้ย่องฝีมือเจ้าของเลยจ้ะ
เอาไข่น้ำไปอบ
แซ่บอีหลี
เฮ็ด อันนี้ไข่น้ำพวงลองแดง
ยายลาวมุกหลาย นี่บุ๋มก็ได้เหลือไว้ให้อัน เขาเลิกเรียนมาแล้วจ้ะเนาะ ถ้าเขาอยากนะจ้ะเนาะ บุ๋มก็ขอจบคลิปอันรีวิวอันผัดหมี่สามสหายค่ะ กับส้มบักแตงแต่เพียงเท่านี้นะจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย